หอกันแล้ว มาเบิ่งกันเด้อจ้าว่าสีสิมีวิธีใดที่สิเฮ็ดให้อ้ายภูกับฉัตรแยกออกจากกัน คืนนี้เด้อจ้าอ้ายข่อยฮักเจ้า อย่าลืมเด้อท่าเบิ่งเลย สวัสดีจ้าข่อยสีเด้อ มื้อนี้อ้ายภูกับฉัตรสิเข้าห้องหอกันแล้ว มาเบิ่งกันเด้อจ้าว่าสีสิมีวิธีใดที่สิเฮ็ดให้อ้ายภูกับฉัตรแยกออกจากกัน คืนนี้เด้อจ้าอ้ายข่อยฮักเจ้า อย่าลืมเด้อท่าเบิ่งเลย สวัสดีจ้าข่อยสีเด้อ มื้อนี้อ้ายภูกับฉัตรสิเข้าห้องหอกันแล้ว มาเบิ่งกันเด้อจ้าว่าสีสิมีวิธีใดที่สิเฮ็ดให้อ้ายภูกับฉัตรแยกออกจากกัน คืนนี้เด้อจ้าอ้ายข่อยฮักเจ้า อย่าลืมเด้อท่าเบิ่งเลย สวัสดีจ้าข่อยสีเด้อ มื้อนี้อ้ายภูกับฉัตรสิเข้าห้องหอกันแล้ว มาเบิ่งกันเด้อจ้าว่าสีสิมีวิธีใดที่สิเฮ็ดให้อ้ายภูกับฉัตรแยกออกจากกัน คืนนี้เด้อจ้าอ้ายข่อยฮักเจ้า อย่าลืมเด้อท่าเบิ่ง